คุณผู้ชมมีบ้านในฝันไหมคะ แล้วบ้านในฝันของคุณผู้ชมเป็นแบบไหนคะ บ้านในฝันของคุณผู้ชมเป็นแบบนี้ไหมคะ เงียบ สงบ ธรรมชาติ ให้บรรยากาศการพักผ่อนท่ามกลางต้นไม้ สายน้ำ ขณะเดียวกันก็ให้บรรยากาศที่หรูหราสะดวกสบายสไตล์ที่เราชอบ นี่คือบรรยากาศแห่งการพักผ่อนภายในวูดแลนด์พญาเย็นรีสอร์ท บ้านพักในฝัน สี่ สไตล์ ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติ รักการพักผ่อน บ้านหลังแรกกับสไตล์พูลวิลล่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นหรูหรา ทันสมัย แต่ให้บรรยากาศธรรมชาติและเงียบสงบ ส่วนบ้านหลังนี้นะคะ ให้สไตล์ไทย